คืนตำแหน่งสะใภ้โบนันซ่า คืนตำแหน่งสะใภ้โบนันซ่า ล่าสุด เมท ภีรนีย์ เผยเหตุเลิก สงกรานต์ ตอนไหน ถูกจับตาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้สำหรับเมท ภีรนีย์กับสงกรานต์ เตชะณรงค์ และยังโยงประเด็นสาวปริศนามอน้ำแดงที่หลายคนพุ่งเป้าไปที่หมาย อุทัยทิพย์ แมทได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าสถานะตอนนี้เลิกแล้ว แมทเดินออกมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว แต่การเลิกกันมันมีหลายอย่างที่ทำร่วมกัน สุนัขร้านไอศกรีมเป็นความสัมพันธ์ที่ค้างคารายการเชที่แมทบอกว่าไม่เลิก เพราะครอบครัวที่สงกรานต์รัก เอ็นดูแมทมากการที่เราบอกเลิก ทุกคนที่ออกมาปกป้องแมทคือเรื่องจริงมันเป็น detail เล็กน้อยของสองคนเราพยายามแล้วแมทไม่ค่อยได้คุยกัน ทุกครั้งที่คุยมันจบไม่ลงคุณป๋าไม่อยากให้เกิดเรื่องไม่ดีกับแมทตั้งแต่ตอนที่ตัดสินใจได้ถึงตอนนี้ แมทไม่กังวลมันเป็นสิ่งที่ทำแล้วมีความสุขเรารวบรวมสติเยอะมากมันไม่ง่ายเรื่องร้านไอศกรีมแมทเป็นกังวลมาก ร้านไอศกรีมตอนนี้เราไม่ได้ดูแลแล้วเราเกรงใจพี่เขาสงกรานต์แมทไม่เสียใจ เขาเป็นฮีโร่สำหรับเราเสมอที่ออกมาพูดตอนนี้เพราะมีงานเลยต้องพูดค่ะเรื่องแคปชั่นเราแซวเล่นแคปชั่นแมทเป็นไวลีอยู่แล้วถ้าไปย้อนอ่านดู อยากเกิดก็เปิดมามันเป็นภาษานักเลงแคปชั่นไม่เกี่ยวกับ หมอ น้ำแดงเรื่องขอเพลงนักร้องแค่แซวเล่นๆเฉยๆกับเพื่อนเพราะนักร้องวงนั้นเขาไม่เล่นเพลงไทยเรื่องที่เราไปเที่ยวต่างประเทศคือเราตั้งใจไปเยี่ยมพ่อ เราต้องรีบไปเพราะหลังจากนี้เราจะต้องถ่ายละครตอนนี้สดชื่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาเรามีปัญหากันมันไม่ถูกแก้คุยไม่จบ แมทเป็นคนที่แบบเจ้าอารมณ์เราออกมาแล้ว เราไม่คิดว่าเราจะออกเลยแบบนี้มันคือความสุขของแมทจริงๆเรื่องคอมเมนต์แรงๆแมทรับได้อยู่แล้วตอนนี้หวั่นใจถ้าจะเริ่มต้นกับใครมันกลัวๆแต่ไม่เข็ดทิ้งท้ายขอให้พี่เขาใช้ชีวิตได้อย่างดีเพราะทุกคนสมควรที่จะได้รับความสุข และครอบครัวของพี่สงกรานต์ก็ดีกับแมทมากๆกับพี่ภพก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเป็นพี่น้องกัน